ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูแจ็คอีกครั้งในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรื่องที่เราเรียนวันนี้ก็จะต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คือผลงานสำคัญของบุคคลในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ โดยวันนี้เราจะเรียนผลงานสำคัญของบุคคลทั้งสองท่านประกอบไปด้วยสมเด็จพระบวรเจ้ามหาสุรสิงหนาถและพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับเดี๋ยวเนื้อหาเป็นยังไงเราไปเรียนกันเลย ครับบุคคลท่านแรกนะครับก็คือสมเด็จพระบวรเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะครับ พระราชประวัติโดยย่อนะครับสมเด็จพระบวรเจ้ามหาสุรสิงหนาถมีพระนามเดิมว่านายบุญมาเป็นพระอนุชานะครับก็คือน้องชายในพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่หนึ่งของราชวงศ์จักรี โดยเข้ารับราชการในตำแหน่งนายสุจินดามหัดเล็กหุ้มแพร ทรงดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชหรือวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งตำแหน่งพระมหาอุปราชหรือวังหน้าเป็นผู้ขึ้นครองราชย์นะครับพระองค์ต่อไปซึ่งมีตำแหน่งนี้ครั้งแรกในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยา ต่อมาในสมัยสมเด็จพระเพทราชาได้เปลี่ยนตำแหน่งนี้ว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับ พระกรณียกิจสำคัญนะครับเนื่องจากไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์นะครับเราจะใช้คำว่าพระกรณียกิจนะครับ พระกรณียกิจที่สำคัญนะครับด้านที่หนึ่งก็คือด้าน การสร้างความมั่นคงให้แก่บ้านเมืองนะครับเมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าสมเด็จพระบวรเจ้ามหาสุรสิงหนาถได้หลบหนีออกไปอยู่ที่เมืองชลบุรี ต่อมาทรงพาพรรคพวกไปเข้าร่วมกับกองทัพของพญาตาก หรือพญาตากสินที่เรารู้จักนะครับที่เมืองจันทบุรี มีส่วนในการต่อสู้กอบกู้บ้านเมือง เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ขึ้นครองราชสมบัติในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระองค์ได้รับบรรดาศักดิ์ให้เป็นพระมหามนตรีเจ้ากรมตำรวจนะครับ ครับหลังจากสมเด็จพระบวรเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์และมีการรับราชการสงครามทำให้มีความชอบมากยิ่งขึ้น จึงได้เลื่อนตำแหน่งบรรดาศักดิ์เป็นพระยาอนุชิตราชาพระยายมราช และเจ้าพระยาสุรศรีซึ่งทำหน้าที่ปกครองเมืองพิษณุโลกโดยดูแลและป้องกันพระราชอาณาจักรทางเหนือ ทรงมีพระปรีชาสามารถในการทำสงครามเป็นอย่างมาก จนพม่าเรียกพระนามว่าพระยาเสือต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นประถมกษัตริย์ในราชวงศ์จักรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยยี่สิบห้า ก็ได้ทำการสถาปนาสมเด็จพระอนุชาธิราชก็คือน้องชายนะครับ เป็นพระมหาอุปราชกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพระองค์นะครับทรงเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันพระราชอาณาจักรมาโดยตลอด อีกทั้งยังทรงเป็นแม่ทัพในสงครามครั้งสำคัญหลายครั้ง เช่นสงครามเก้าทัพ สงครามรบพม่าที่ท่าดินแดงเป็นต้น โดยสมัยการก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ พม่าได้ยกกองทัพมาทั้งหมดอยู่สองครั้งนะครับ ภาพแรกจะเป็นสงครามเก้าทัพ ภาพที่สองเป็นสงครามรบพม่าที่ท่าดินแดง โดยพระบวรเจ้ามหาสุรสิงหนาถได้เป็นแม่ทัพในการสู้รบนะครับกับพม่าทั้งสงครามทั้งสองสงครามนี้นะครับจนได้รับชัยชนะทำให้พม่านะครับไม่กล้าเข้ามารุกรานกรุงรัตนโกสินทร์ ครับด้านศาสนาและวัฒนธรรม สมเด็จพระบวรเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะครับทรงโปรดให้สร้างพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งมีสถาปัตยกรรมไทยที่งดงาม และพระองค์ยังทรงโปรดให้สร้างวัดหลายแห่ง เช่นวัดชนะสงคราม วัดมหาธาตุ วัดเทวราชกุญชร วัดราชผาติการาม วัดบางลำพู วัดโบสถ์ โปรดให้ปฏิสังขรณ์วัดเก่า เช่นวัดปทุมคงคา วัดสุวรรณดาราม เป็นต้น และพระองค์ยังทรงบริจาคพระราชทรัพย์ สร้างหอพระมณเฑียรธรรม ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว สร้างโรงครัว หอสวด โรงโขน โรงหุ่นละทา พระพลา หอทิ้งทาน ถวายเป็นพระราชสมบัติแก่พระบรมมหาราชวัง ภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ ก็จะเป็นวัดเทวราชกุญชร ซึ่งเป็นวัดที่มีความเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยา ครับ บุคคลสำคัญนะครับ ท่านที่สองก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สี่ของราชวงศ์จักรีครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระองค์ทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้ามงกุฎสมมุติเทวาวงศ์พงศ์อิสรกษัตริย์ ในรัชสมัยนี้ไทยได้มีความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกมากขึ้น เริ่มมีการพัฒนาบ้านเมืองให้ทันสมัยกับชาติตะวันตก ชาติตะวันตกก็คือพวกฝรั่งนะครับ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ด้านแรกก็คือด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศ พระองค์ทรงเจริญความสัมพันธ์ทางด้านการทูตกับชาติตะวันตกหลากหลายชาติ เช่นมีการทำสนธิสัญญาเบาริ่งกับอังกฤษ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ตามด้วยสนธิสัญญาลักษณะเดียวกันกับชาติตะวันตกอื่นๆ ซึ่งทำให้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมไทยในหลายๆด้าน อีกทั้งยังทรงโปรดให้ส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆ เช่นอังกฤษ ฝรั่งเศส เป็นต้น ครับสองภาพนี้นะครับจะเป็นการทำสนธิสัญญาเบลริงนะครับสาเหตุที่ชื่อสนธิสัญญาเบลริงนะครับก็เนื่องจากบุคคลที่เป็นตัวแทนมาทำก็คือนายเซอร์จอห์นเบลริงนะครับ การทำสนธิสัญญาเบลริงในสมัยนั้นนะครับใช้ชื่อว่าหนังสือสัญญากรุงเทพมหานครกับกรุงอังกฤษ เป็นทางไมตรีเรื่องของการค้านะครับ เราจะเห็นว่า ในสนธิสัญญาจะเขียนคำว่า Great Britain นะครับก็คืออังกฤษ and สยามนะครับซึ่งการทำสนธิสัญญาฉบับนี้เปลี่ยนแปลงการค้าของไทยเป็นอย่างมากทำให้เกิดการค้าแบบเสรีแทนการค้าแบบผูกขาดโดยราชสำนักทำให้ประชาชนสามารถค้าขายได้อย่างมีอิสระเสรีมีการใช้จ่ายเงินตราซึ่งเป็นสากลมากยิ่งขึ้น รวมถึงการทำสนธิสัญญาฉบับนี้ทำให้เราได้รับอิทธิพลนะครับวัฒนธรรมจากชาวตะวันตกไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ชีวิตนะครับหรือจะเป็นการ ค่านิยมต่างๆครับรูปต่อไปก็จะเป็นการที่ อาณาจักรสยามนะครับโดยรัชกาลที่สี่ได้มีการส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศฝรั่งเศสนะครับอันนี้จะเป็นขุนนางนะครับของ ไทยนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ของฝรั่งเศสนะครับมีการเจริญสัมพันธไมตรีเป็นการผูกมิตรกับชาวตะวันตกนะครับ ครับในด้านของการปรับปรุงประเทศ สาเหตุที่รัชกาลที่สี่ทรงมีการปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยแบบตะวันตกก็เพื่อให้ ชาวตะวันตกไม่ดูถูกคนไทยว่าเป็นชาวป่าเถื่อนด้อยความเจริญแล้วหาข้ออ้างในการยึดดินแดน รัชกาลที่สี่ทรงโปรดให้ยกเลิกประเพณีเก่าๆที่ล้าสมัยเช่นอนุญาตให้ขุนนางสวมเสื้อเข้าเฝ้า อนุญาตให้ราษฎรเฝ้ารับเสด็จหรือเข้าเฝ้าได้ อนุญาตให้ชาวต่างชาติทำความเคารพตามธรรมเนียมของชาวต่างชาติส่งเสริมให้ราษฎรรักษาความสะอาดทางด้านร่างกายและรักษาความสะอาดของบ้านเมือง ทรงได้ทำการจ้างชาวตะวันตกเข้ามารับราชการ เช่นทรงจ้างชาวตะวันตกเข้ามาสอนหนังสือให้แก่พระราชโอรสและพระราชธิดาทรงส่งเสริมให้เจ้านายและขุนนางศึกษาภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาหลักของโลกและปัจจุบัน อีกทั้งยังทรงจ้างชาวตะวันตกเข้ามาฝึกสอนวิชาทหารแบบใหม่ มีการส่งขุนนางไปศึกษาดูงานอย่างต่างประเทศเป็นครั้งแรกเช่นดูงานในเรื่องของการพิมพ์ที่ประเทศฝรั่งเศส ทรงโปรดให้มีการตั้งโรงพิมพ์ทางราชการขึ้นมาในพระบรมมหาราชวังมีชื่อว่าโรงพิมพ์อักษรพิมพการ มีการตัดถนนสายใหม่ๆเช่นถนนเจริญกรุงถนนบำรุงเมือง มีการขุดคูคลองเชื่อมแม่น้ำและหัวเมืองเช่นคลองเจดีย์บูชาคลองภาษีเจริญคลองผดุงกรุงเกษมเป็นต้นทั้งนี้เพื่อให้เป็นคูเมืองและเพื่อความสะดวกในการคมนาคมขนส่ง ครับสองภาพที่นักเรียนเห็นนะครับจะเป็นการที่รัชกาลที่สี่นะครับทรงโปรดให้ชาวตะวันตกเข้ามาฝึกทหารในรูปแบบใหม่นะครับแล้วก็ฝึกตำรวจขึ้นมาในสมัยนั้นนะครับภาคแรกก็จะเป็นทหารนะครับส่วนภาคที่สองจะเป็นการฝึกตำรวจของชาวตะวันตกนะครับ ครับมีการโปรดให้ราษฎรสามารถเข้ารับเสด็จและเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์ได้โดยตรงซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันเพราะในอดีตการเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์นั้นเป็นเรื่องยากสำหรับบุคคลหรือประชาชนทั่วไป ครับในด้านเศรษฐกิจนะครับรัชกาลที่สี่ทรงโปรดเกล้าให้ตั้งโรงกษาปณ์ผลิตเงินเหรียญชนิดและอัตราต่างๆเช่นเหรียญทองเหรียญทองแดงเหรียญดีบุกเพื่อความสะดวกในการค้าขายส่วนในเรื่องของการเปิดเสรีทางการค้าในสมัยนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียการเปิดเสรีทางการค้าก็คือทำให้เศรษฐกิจของสยามเติบโตขึ้นข้าวได้กลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของไทยมาจนถึงปัจจุบันส่วนข้อเสียก็คือมีเรื่องจำกัดในส่วนที่สัญญาเช่นเรื่องอัตราภาษีร้อยละสาม เรื่องสิทธินอกอาณาเขตเมื่อคนของต่างชาติทำผิด ไม่สามารถที่จะขึ้นศาลในไทยได้ให้ชาวต่างชาติเป็นคนตัดสินเองเป็นต้น ครับภาพนี้ก็จะเป็นโรงกษาปณ์นะครับก็คือที่ผลิตเงินเหรียญในสมัยรัชกาลที่สี่ทรงมีการโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นและเป็นโรงกษาปณ์แห่งแรกของประเทศไทยใช้ชื่อว่าโรงกษาปณ์สิทธิการ ส่วนภาพที่สองนะครับจะเป็นการขุดแม่น้ำคูคลองนะครับภาพที่สามก็คือการสร้างถนนขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นการเปิดเสรีทางการค้ามากยิ่งขึ้นนะครับถนนหนทางแม่น้ำลำคลองสามารถสัญจรได้อย่างสะดวกทำให้เกิดการค้าคึกคักขึ้น ครับด้านศาสนาสังคมและวัฒนธรรมมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญดังนี้ รัชกาลที่สี่ทรงตั้งธรรมยุตนิกายเมื่อครั้งที่ออกบวชเพื่อเป็นการปฏิรูปพระพุทธศาสนาเน้นการศึกษาพระธรรมวินัยเผยแพร่คำสอนที่เป็นเหตุเป็นผลของพระพุทธศาสนาเน้นให้พระสงฆ์ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดทรงออกกฎหมายหลายฉบับเพื่อควบคุมความประพฤติของภิกษุสามเณรให้อยู่ในระเบียบวินัยของสงฆ์ ทรงบูรณะสร้างและต่อเติมศาสนสถานหลายแห่งเช่นพระปฐมเจดีย์พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่สี่ในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดเจดีย์ภูเขาทองเป็นต้นอีกทั้งยังทรงสนับสนุนกิจการของศาสนาอื่นๆเช่นพระราชทานที่ดินให้มีการก่อสร้างศาสนสถานของศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์เป็นต้น ทรงศึกษาการอ่านศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงที่พบครั้งเมื่อออกผนวดร่วมกับนักปราชญ์ มีการโปรดเกล้าให้ชำระและเขียนพงศาวดารขึ้นมาใหม่โดยทรงตรวจสอบแก้ไขปรากฏเป็นลายพระราชหัตถเลขาอยู่ในพงศาวดารจึงมีพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาต่อมา ตัวอย่างสถานที่ที่รัชกาลที่สี่นะครับทรงมีการบูรณะซ่อมแซมก็คือภาพแรกคือพระปฐมเจดีย์นะครับที่จังหวัด นครปฐมนะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุหรือกระดูกของพุทธเจ้านะครับและก็ภาพที่สองก็คือเจดีย์ภูเขาทองนะครับ ครับก็มาถึงแบบฝึกหัดนะครับของวันที่หกมกราคมนี้แล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับตอบคำถามที่มีทั้งหมดอยู่ห้าข้อให้ถูกต้องนะครับเขียนโจทย์แล้วก็ตอบนะครับลงในสมุดได้เลยนะครับเมื่อนักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็ตอบเสร็จแล้วนะครับก็สามารถถ่ายรูปส่งที่ครูได้เลยนะครับ ครับก็หมดเวลาเรียนในชั่วโมงนี้แล้วนะครับอย่าลืมเมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วก็เช็คชื่อใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัด ที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จนะครับแล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ